สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน มาเด้อมื้อนี้ ไอ้สิงห์สิพามากินอาหารมื้อเที่ยงนำกันครับ อาหารมื้อเที่ยงมื้อนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ไปลุยกันเลย ไม่ใส่ถุงมือเดี๋ยว
ก็ลองหนูเอาเส้นเส้นหมี่
อ้าวซุป ไม่เอาเลือด แต่เอาอย่างอื่นใส่เข้าไปแทนเอาเอาเนื้อใส่เข้าไปแทน
ข้อแล้วใส่ไปสักสองข้อ แล้วก็ ตีน เท้ามันเท้ามัน โอ้ มันชอบไล่ พอไหม
อีก
กว่ากินยัง กินบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ไปเติม อันนี้น้ำพริกเผาเขาหรือเปล่า น้ำพริกเผาเขาอยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ เขาทำแห้ง
เอาน้ำไอ้ละเก้าขอน้ำด้วยขอน้ำเย็นมา มื้อเที่ยงครับ
หยอดตู้ยังคะยี่สิบบาท
มื้อมื้อเที่ยงมื้อเที่ยง
กินกับสาวๆสวยๆเลย สาวสวยๆ ไปไหนก็มีแต่สาวตามจะตามสาว
น้ำมาจ้ะ
อืมน้ำทำไม
ทำไมน้ำมันมีแค่ครึ่งนะ
เอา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  ฟาดก่อน
โอ้
มีผู้จัดการเลี้ยง เย้
ใครเลี้ยงนะ
ผู้จัดการ
ยี่สิบไอ้ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ชามละยี่สิบบาท ชามละยี่สิบบาทเนี่ยอร่อยนะ มาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันครับ ลุย อืม เยี่ยมเลยโอ้โหเผ็ดเว้ย เรียบร้อย ทีนี้ <coughs> เมื่อกิน อาหารคาวแล้ว เดี๋ยวก็ต้องตามด้วยอาหารหวาน อาหารหวานนี่ไม่ต้องเติมพริกนะ <laughs> เติมน้ำตาลอย่างเดียว อืม ต้องเติมพริกหน่อยไหมเนี่ย